กลับมาที่ช่วงที่ 2 ของปรับกลยุทธ์นะคะ ช่วงนี้มาดูกันที่กลยุทธ์การลงทุนในทองคำค่ะ เพราะว่าประเด็นเรื่องของการประชุมเฟดในเดือนมีนาคมที่ตลาดกลับมาให้น้ำหนักการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และที่สำคัญก็กลับมามีนัยสำคัญต่อราคาทองคำด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้กดเอาราคาทองคำหลุดระดับสำคัญ 1,237 เหรียญลงมาด้วยนะคะ กลยุทธ์การลงทุนทำยังไงดีค่ะ กับระดับราคาล่าสุด 1,231 เหรียญติดตามกันได้ในช่วงของ Go Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโสภาครับ
เมื่อวานทองคำหลุดระดับสำคัญ 1,237 ลงมานะคะ แต่ว่าล่าสุดยังยืนเหนือ 1,228 เหรียญอยู่ แต่ว่าความกังวลใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนมีนาคมดูจะมีนัยสำคัญเพิ่มขึ้นมากเลยทำยังไงดีคะกับการลงทุนในช่วงนี้
ครับต้องบอกว่าประเด็นของเฟดเนี่ย ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วกว่าที่ตลาดมีการประเมินหรือคาดการณ์เอาไว้แล้วก็สัญญาณอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าที่มีเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนมีนาคมเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับก่อนหน้านี้อยู่ที่ 35 แล้วก็ขยับขึ้นมาที่ระดับเหนือ 60 ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่เหนือระดับ 80 แล้วนะครับซึ่งโอกาสที่ระดับ 80% เนี่ยค่อนข้างที่จะแสดงถึงความชัดเจนหรือว่าความมั่นใจต่อสัญญาล่วงหน้าเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมค่อนข้างชัดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 80% เนี่ยมันมาจากการที่ประธานเฟดในสาขาบางสาขาที่เป็นประธานเฟดที่ก่อนหน้านี้เป็นสายพิราบหรือว่าสายผ่อนคลายนโยบายการเงินก็คือไม่อยากปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแนวความคิดหรือส่งสัญญาณเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายมากขึ้นโดยสนับสนุนอยากจะให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยภายในเดือนมีนาคมนะครับพอคณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐผู้มีสิทธิ์โหวตเริ่มมีมุมมองเข้มงวดเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าเร่งเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นประเด็นดังกล่าวก็เลยกลับมาดันให้ดอลลาร์มีทิศทางทะยานขึ้นจึงกลับมากดดันราคาทองคำขณะที่ทองคำในตัวฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ได้รับแรงกระทบจากกรณีเบรกซิตหลังจากวุฒิสภาหรือสภาขุนนางเนี่ยมีการไม่อนุมัติในส่วนของร่างกฎหมายในส่วนของกรณีเบรกซิตนะครับซึ่งตลาดกำลังจับตาว่าถ้าในส่วนของสภาขุนนางหรือวุฒิสภาเนี่ยไม่ได้อนุมัติภายในวันที่ 31 มีนาคมกรณีเบรกซิตในฝั่งอังกฤษเนี่ยที่ต้องไปเจรจากับสหภาพยุโรปหรือว่ายูโรโซนจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าโดยในส่วนของวุฒิสภาเนี่ยยังตีประเด็นหรือว่ายังตีกลับในส่วนของร่างกฎหมายดังกล่าวให้ทางนางเทเรซาเมย์นายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยเข้าไปแก้ไขในตัวกฎหมายบางตัวเกี่ยวกับประชากรที่มีการทำงาน อยู่ในอังกฤษแต่ว่าถือสัญชาติในสหภาพยุโรปนะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะต้องมาจับตาว่ากรณีเบรกซิตจะเกิดขึ้นไหมแล้วก็จะลดความผันผวนลงหรือเปล่าแต่ในระยะสั้นนะครับคิดว่าตัวนักลงทุนในตัวตลาดทองคำเนี่ยน่าจะรอดูในส่วนของคุณเจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐและก็นายสแตนลีย์ฟิชเชอร์ที่จะมีการกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงกลางดึกของคืนนี้เพื่อวัดสัญญาณหรือว่าดูกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นช่วงกลางดึกคืนนี้นะคะ แต่ว่าณระดับปัจจุบันที่เรายืนอยู่ 1,231 จะรับใหม่ที่ 1,228 ก็ดูกล้าๆกลัวๆไป คุณวรุณแนะนำยังไงคะ
ครับเนื่องจากแรงขายออกมามีออกมาค่อนข้างมากนะครับแล้วก็การดีดตัวณปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างจำกัดเรายังแนะนำลักษณะคล้ายๆเดิมก็คือใครมี long position เนี่ยถ้าราคามีการ rebound หรือดีดตัวขึ้นอาจจะต้องมีการลดสถานะ long position ลงโดยประเมินกรอบแนวต้านระยะสั้นบริเวณ 1,245 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าไม่ผ่านระดับดังกล่าวเนี่ยอาจจะปิด long ออกไปก่อนแล้วก็อาจจะกลับมาถือเงินสด ในส่วนของการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะต้องวัดใจจริงๆว่าจะเสี่ยงบริเวณ 1,228 ไหมแต่อย่างไรทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่อยากให้กลับเข้ามาเสี่ยงหรือเปิดสถานะซื้อณปัจจุบันนะครับเพราะว่าเรายังไม่ทราบในส่วนของกระแสการคาดการณ์ของคุณเจเน็ตเยเลนและรองประธานเฟดในค่ำคืนนี้ก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงค่อนข้างมากในการเข้ามาเสี่ยงซื้อก็อาจจะต้องเป็นในลักษณะของการชะลอในส่วนของการลงทุนสำหรับการเปิด position ใหม่เพื่อรอดูสถานการณ์สักระยะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังมีประเด็นหรือปัจจัยหนุนเกี่ยวกับความตึงเครียด แล้วก็การเพิ่มงบประมาณทางด้านการทหารไม่ว่าจะเป็นสหรัฐจีนหรือญี่ปุ่นก็คิดว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ตลาดอาจจะต้องจับตาในระยะถัดไปเช่นกันครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ Set 50 Future นะคะ เมื่อวานนี้ขึ้นไปชนแนวต้าน989ปุ๊บ แล้วปรับตัวลงมาล่าสุดนั้น ลงมาแถวๆ982แนะนำยังไงคะ
ตัว Set 50 Index Future นะครับถือว่ายังเคลื่อนไหวในรูปแบบของตัว Sideway Down หลังจากไม่ผ่านระดับ 989 นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจาก แนวโน้มหรือโมเมนตัมดัชนีเนี่ยมีการรับข่าวในเชิงลบไปค่อนข้างมากขณะที่วันนี้เนี่ยถูกกดดันจากทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคที่มีการปรับฐานลงตามดัชนีดาวโจนส์และก็ความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับก็เลยมีการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงต่อ ระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะต้องจับตาดูแนวรับย่อยที่ระดับ 979 ใครที่มีสถานะ short เอาไว้ถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยเรายังแนะนำอาจจะเป็นลักษณะของการปิด position เพื่อทำกำไรบางส่วนเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือความผันผวนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลุดระดับดังกล่าวเนี่ยสามารถถือสถานะขายต่อเพื่อไปรอปิดสถานะที่ระดับ 974 ถึงระดับ 969 โดยการถือสถานะขายยังถือว่าไม่ ยังมีความเสี่ยงน้อยกว่าในส่วนของการถือสถานะซื้อแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากในส่วนของตัวตลาดหุ้นเริ่มมีการประกาศ XD โดยพฤติกรรมของตลาดในช่วงของการประกาศ XD แล้วก็การจ่ายผลประกอบการเนี่ยอาจจะทำให้ดัชนีเป็นลักษณะของการทรงตัวมากกว่าการ ขึ้นหรือลงที่มีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตัวของฝั่ง Set 50 Future คุณวรุษบอกว่า ตอนนี้อาจจะต้องถือ hold position short นั้นดูจะมีความเสี่ยงน้อยกว่า long นะคะ ก็ระมัดระวังเพิ่ม